สวัสดีนักเรียนชั้นป สาม ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้พบกับครูแจ็คอีกครั้งนะครับในรายวิชาสังคมศึกษา เรื่องที่เราเรียนวันนี้อยู่ในบทที่สาม สิ่งแวดล้อมในชุมชน เรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนครับ เดี๋ยวเนื้อหาจะเป็นยังไงเราไปเริ่มเรียนกันเลย การมีส่วนร่วมในการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะครับ เมื่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนั้นมีความสำคัญกับการดำรงชีวิตของผู้คนในชุมชน จึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคนในชุมชนนะครับ ที่จะต้องช่วยกันดูแลรักษาไว้ไม่ให้เสื่อมสภาพหรือขาดความอุดมสมบูรณ์ รวมถึงต้องใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้มีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมใช้ประโยชน์ได้เป็นเวลานานและยั่งยืน ครับโดยการมีส่วนร่วมในการจัดการทรัพยากรสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะครับ สามารถปฏิบัติได้ดังนี้ ข้อที่หนึ่ง การคิดใหม่นะครับ การคิดใหม่เป็นการเปลี่ยนความคิดในเรื่องของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างถูกต้อง และเหมาะสม โดยไม่กระทำตามกระแสแต่ทำจากใจหรือจิตสำนึกที่ดี เช่นการซื้อสินค้าที่ผลิตจากวัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด ข้อที่สองครับ การนำกลับมาใช้ใหม่ การนำกลับมาใช้ใหม่เป็นการนำวัสดุที่หมดสภาพแล้วหรือใช้แล้วมาแปรสภาพด้วยกระบวนการต่างๆ เพื่อนำกลับมาใช้หรือแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เช่นการคิดก่อนทิ้งขยะ ให้พิจารณาว่าขยะใดสามารถนำกลับมาแปรสภาพใหม่ได้ ให้แยกขยะให้ถูกต้อง เช่นนำขยะกล่องนมไปทำแผ่นกรีนบอร์ดเป็นหลังคาก็ได้ หรือจะเป็นร่วมกันสร้างธนาคารขยะเพื่อให้คนในชุมชนสมัครเป็นสมาชิกของธนาคารแล้วนำขยะ ที่ยังใช้ได้มาฝากไว้ที่ธนาคารเป็นต้นนะครับ ต่อไปในเรื่องของการลดการใช้ ลดการใช้เป็นการลดการใช้ทรัพยากรให้เหลือเท่าที่จำเป็นหรือนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เช่นการใช้ถุงผ้าหรือตะกร้าลดการใช้ถุงพลาสติกนะครับ การใช้กล่องข้าวหรือปิ่นโตแทนการใช้กล่องโฟม การใช้แก้วน้ำส่วนตัว ลดการใช้แก้วน้ำที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้ง หรือพยายามอย่าใช้กระดาษสิ้นเปลือง ควรใช้เท่าที่จำเป็นเพื่อเป็นการลดการตัดต้นไม้นะครับ และลดพลังงานในการผลิตได้ ครับ ข้อต่อไปนะครับ ข้อต่อไปก็คือการใช้ซ้ำ การใช้ซ้ำเป็นการนำกลับมาใช้ใหม่ หรือใช้อีกครั้ง หรือหลายๆครั้ง เช่น เป็นการแยกประเภทกระดาษที่ใช้แล้วเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างเหมาะสม กระดาษดีก็ให้นำกลับมาใช้ใหม่ กระดาษยับนำมาตัดเป็นกระดาษโน้ต หรือทำเป็นถุงใส่ของก็ได้ การบริจาคสิ่งของที่เลิกใช้แต่มีสภาพที่ดีให้กับผู้ที่ขาดแคลน สามารถนำไปใช้ได้อีก การใช้ถุงพลาสติกซ้ำหลายๆครั้งตามสภาพและตามความเหมาะสม การซ่อมแซมครับ การซ่อมแซมเป็นการซ่อมแซมให้ใช้การได้ใหม่ เช่นกระป๋องพลาสติกที่แตกร้าวหรือเป็นรู ซ่อมแซมโดยการใช้กาวประสานหรืออุดรูแล้วใช้เหมือนเดิม ทำให้อายุการใช้งานใช้ได้นานขึ้น เป็นการใช้ทรัพยากรที่คุ้มค่า การปฏิเสธนะครับ การปฏิเสธการใช้เป็นการปฏิเสธที่ใช้ใช้ทรัพยากรเพียงครั้งเดียวแล้วทิ้ง เช่นหลอดดื่มน้ำ หรือการปฏิเสธใช้สินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ทำลายสิ่งแวดล้อม เช่นถุงพลาสติก กล่องโฟมบรรจุอาหารเป็นต้น ในเรื่องของการตอบแทนนะครับ การตอบแทนเป็นการตอบแทนธรรมชาติที่ช่วยให้เรามีทรัพยากรที่นำมาใช้ประโยชน์ เช่นการปลูกต้นไม้ให้มากเพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวคืนให้แก่ชุมชน ลดปัญหาโลกร้อน ลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นต้นนะครับ นี่ก็จะเป็นแนวคิดนะครับทั้งเจ็ดข้อในการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชน ทีนี้เรามาดูแนวทางการฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมในชุมชนนะครับ เราควรช่วยกันฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมในชุมชนที่เสื่อมโทรมให้กลับมามีสภาพที่ดี การฟื้นฟูดินนะครับ การฟื้นฟูดินนั้นสามารถทำได้หลายวิธี ยกตัวอย่างเช่น ประชาสัมพันธ์และรณรงค์ให้เกษตรกรเลิกใช้สารเคมีในการเพาะปลูก เพราะสารเคมีจะตกค้างในดินทำให้ดินเสื่อมสภาพ ผลผลิตคุณภาพไม่ดีและผลผลิตอาจจะลดลง การนำอินทรีย์วัตถุเช่นเศษใบไม้ กิ่งไม้ มูลสัตว์มาโรยบนผิวดิน อินทรีย์วัตถุนี้นะครับจะค่อยๆย่อยสลายทำให้ดินร่วนซุยและช่วยเพิ่มธาตุอาหารในดิน หรือจะเป็นการพรวนดิน การปลูกพืชหมุนเวียนนะครับทำให้ดินนั้นมีช่องว่างอากาศ และให้มีน้ำแทรกตัวในดินได้ดี ต่อไปในเรื่องของการฟื้นฟูน้ำนะครับ ก็สามารถทำได้หลายวิธี ยกตัวอย่างเช่น การรักษาแหล่งต้นน้ำที่สำคัญ คือป่าไม้ ให้มีความอุดมสมบูรณ์ ไม่ตัดไม้ทำลายป่า ข้อที่สองนะครับ ไม่ทิ้งขยะและสิ่งปฏิกูลลงในน้ำเพื่อให้น้ำใสสะอาด สามารถนำมาอุปโภคและบริโภคได้ สาม รณรงค์นะครับ ให้ช่วยกันดูแลรักษาแหล่งน้ำ บำบัดน้ำเสียก่อนปล่อยลงสู่แม่น้ำธรรมชาติ ต่อไปในเรื่องของการฟื้นฟูป่าไม้ การฟื้นฟูป่าไม้ก็สามารถทำได้หลายวิธีเช่นเดียวกันนะครับ เช่น การปลูกต้นไม้เพิ่มเพื่อชดเชย และทำให้ป่าไม้มีการฟื้นตัวเร็วขึ้น ทั้งนี้ควรเป็นพันไม้ชนิดเดิมในป่าของชุมชนหรือของท้องถิ่น เป็นต้นไม้ที่เติบโตเร็วและแพร่พันธุ์ตามธรรมชาติได้เอง สร้างป่าชุมชน ชุมชนที่อยู่ใกล้กับป่าให้ทำหน้าที่ดูแลป่า ทั้งนี้เพื่อที่ให้คนในชุมชนได้จัดวางระเบียบการใช้ประโยชน์ให้สอดคล้องกับความต้องการของตน ขณะเดียวกันก็เป็นการสร้างความตระหนักให้คนในชุมชนช่วยกันอนุรักษ์ดูแลป่าไม้ให้มีความอุดมสมบูรณ์ ดังนั้นการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชนถือเป็นหน้าที่ของเราทุกคนนะครับ ที่จะต้องให้ความร่วมมือกับกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน เพื่อให้มีทรัพยากรธรรมชาตินั้นอยู่กับเราได้นานที่สุดนะครับ ครับต่อไปการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชน เป็นหน้าที่ของเราทุกคนที่ต้องปฏิบัติร่วมกันนะครับ ดังนี้ ข้อที่หนึ่งร่วมกันรณรงค์ให้ผู้คนนั้นเห็นคุณค่าและความสำคัญของสิ่งแวดล้อมรวมถึงแนวทางที่พึงปฏิบัติต่อสิ่งแวดล้อมในชุมชน ข้อที่สองร่วมกันเป็นจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ด้านสิ่งแวดล้อมของชุมชนเช่นร่วมกันปลูกต้นไม้ทำความสะอาดแหล่งน้ำธรรมชาติถนนสวนสาธารณะ ช่วยป้องกันการบุกรุกทำลายสิ่งแวดล้อมโดยนำข้อมูลแจ้งให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองหรือคณะกรรมการชุมชนหรือผู้ใหญ่บ้านเป็นต้นนะครับ ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติตามแนวทางจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชน รวมทั้งช่วยกันเสนอแนวคิดที่จะช่วยกันพัฒนาสิ่งแวดล้อมในชุมชนให้ดีขึ้นครับนี่ก็จะเป็นการพัฒนาสิ่งแวดล้อมในชุมชนให้ยั่งยืนต่อไปนะครับ ครับก็มาถึงใบงานสุดท้ายในวิชาสังคมนั่นก็คือใบงานที่สิบเรื่องการจัดการสิ่งแวดล้อมในชุมชน โดยให้นักเรียนนะครับอ่านข้อความที่กำหนดให้นะครับเป็นเรื่องของธนาคารขยะเปลี่ยนของเสียให้เป็นเงินสดหลังจากนักเรียนนะครับอ่านบทความนะครับที่ครูกำหนดให้ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้แล้วนะครับ ก็ตอบคำถามทั้งหมดอยู่ห้าข้อลงในใบงานนะครับข้อที่หนึ่งนี้ถามว่าข่าวนี้เกิดขึ้นที่ใดนะครับก็คือเกิดขึ้นในสถานที่ใดนะครับให้นักเรียนบอกตำบลอำเภอและก็จังหวัดได้เลยนะครับ ข้อที่สองนะครับจากข่าวนะครับเป็นการจัดการสิ่งแวดล้อมในเรื่องของอะไรนะครับก็คือธนาคารขยะเนี่ยนะครับเป็นการจัดการสิ่งแวดล้อมในเรื่องของอะไร ข้อที่สามการดำเนินกิจกรรมดังกล่าวนั้นมีผลดีอย่างไรบ้างนะครับข้อที่สี่นี้จะถามความรู้สึกของนักเรียนนะครับนักเรียนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับกิจกรรมตามข่าวนี้อย่างไรนะครับก็คือข่าวเรื่องของธนาคารขยะนี่นะครับนักเรียนมีความคิดเห็นยังไงกับการจัดการขยะ ของชุมชนแห่งนี้นะครับ ข้อที่ห้านักเรียนนะครับสามารถมีส่วนร่วมในการฟื้นฟูและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในชุมชนในหมู่บ้านของตัวเองอย่างไรบ้างบอกมาหนึ่งข้อนะครับ เมื่อนักเรียนทำเสร็จนะครับอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลชั้น เลขที่ในใบงานด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับทำงานตามที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จนะครับวันนี้คุณครูก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ